โอเคครับผมตอนนี้ก็บ่อตาน้ำของเรานะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเห็นไหม น้ำเริ่มไหลนะครับผมก็เริ่มใส ก็สิ่งที่ผมทำไว้นะครับผมนะเพื่อเอาไว้ใช้เอาไว้ดื่มนะครับทุกคนเพราะว่า สิ่งสำคัญที่สุดนะในการเข้าป่าก็คือแหล่งน้ำนะครับทุกคน สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเต้คนป่าทุกคน นะวันนี้ก็ได้เข้ามายังในป่า นะครับผมนะซึ่งเป็นป่าดิบ แล้วก็มีต้นไผ่แล้วก็ในลำธารเนี่ยมีน้ำด้วยนะครับผมนะ คนดูดิ โหรอบๆผมเนี่ยทุกคนดูไผ่ดิ ต้นใหญ่มากๆแล้วก็ยาวใหญ่มากนะ ทุกคน นะครับ โอ้โหแล้วก็อากาศนี่ผมบอกเลยว่า ดีมากๆนะครับผม อากาศสดชื่นมากๆเลยนะผมนะ ก็วันนี้เนี่ยเข้ามานะครับทุกคนนะ ก็จะมา ประกอบอาหารแล้วก็สร้างที่พักนะทุกคนนะ ผมจะสร้างที่พักในป่าหุย ตอนนี้เนี่ย ผมเจอผลไม้ป่าตกอีกแล้ว ระหว่างทางเจอผลไม้ป่าครับ ก็ใครรู้คอมเมนต์มาบอกได้ทุกคนเนี่ย ไม่รู้ว่าลูกอะไรนะดูดิ มันคล้ายๆมะเขือนะผมไม่เคยเจอนะครับผมเนี่ย ก็ผลไม้แปลกหูแปลกตาในป่าเนี่ย ยิ่งเดินป่านะครับทุกคนนะเลาะลึกบ่อยๆแล้วก็ในช่วงฤดูผลไม้ป่าออกลูกเนี่ยจะเจอผลไม้แปลกๆเยอะมากเลยนะครับผมนี่ดู ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้ทานได้หรือเปล่าไม่รู้ กิ่งทองไม่มีนะทุกคน โอเคทุกคนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะหาทำเล เตรียมที่พักสร้างที่พักแถวนี้สักจุดหนึ่งนะครับผมนะ นะครับผมตอนนี้ผมก็เดินมาค่อนข้างไกลนะทุกคนนะเพราะว่าดูดิ ในร่องห้วยไม่มีน้ำนะทุกคนนะ ผมก็จะไม่เดินไปต่อแล้วนะครับผมนะ เพราะมันไม่มีน้ำแล้วตามร่องลำธารนะครับผมนะมันเสี่ยง นะครับผม แล้วผมก็มาคนเดียวด้วยทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ได้ดูทำเลทำที่พักก็แล้วนะครับผม ก็จะทำอยู่ฝั่งเนินเขาฝั่งนี้นะครับผมนะทุกคนเห็นไหม นะครับผมแล้วก็มีพวกไผ่เนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็อยู่ข้างล่างผมตรงนี้ก็ไม่ไกลมากนะครับผมนะอยู่ช่วงนี้ นะครับก็อยู่บริเวณรอบๆผมเลยนะครับผมต้นไผ่ นะครับ ก็จะทำที่พักนะทุกคนนะวันนี้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปนะทุกคนนะ ก่อนนี้ไม่รู้จะสร้างที่พักเสร็จหรือเปล่านะทุกคนก็ฟ้าเริ่มครึ้มแล้วนะทุกคนตอนนี้ นะผมก็ ลีลาหรือว่าลีลอไม่ได้นะครับผมนะก็ต้องเริ่ม ตัดไม้เลยอย่างแรกต้องไปตัดไม้ไผ่ก่อนนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะเพราะว่า มีดผมเนี่ยเล็กมากแต่ไม้ไผ่เนี่ยท่อนใหญ่มากนะผม ใคร ท่านไหนที่อยากสนับสนุนมีด เอ่อเดินป่านะครับผมหรือว่าเลื่อยนะครับผมพกพาเล็กๆนะ สำหรับสร้างที่พักนะครับผมนะก็สนับสนุนมาได้นะผมยินดีรับนะครับนะ ทุกคน ก็เดี๋ยวผมก็จะเตรียม เข้าของเก็บเข้าของก่อนทุกคนนะบริเวณแถวนี้แล้วก็ จะนะครับผมนะไปหาตัดไม้ไผ่มาทำเตรียมทำที่พักนะครับผมนะโอเค นะครับผมตอนนี้ก็ ต้องเดินลงมาหาตาน้ำก่อนนะทุกคนนะ ก็สำหรับไว้รับมีดนะครับผมนะ ก็เหมือนตอนที่ตอนที่ผมเดินมามาเมื่อกี้เหมือนผมจะเจออยู่ นะครับตาน้ำ นี่ทุกคน นี่ครับผมตาน้ำนะทุกคน บริเวณที่เอ่อมี นะครับผมน้ำผุดออกมา ตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวผมจะขุดก่อนแล้วก็จะนะครับผมนะนำมีดมารับนะครับผมนะ นะครับผมทุกคน ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยกำลังขุดตาน้ำนะครับผมนะ นี่ทุกคน ตรงที่มีน้ำผุดออกมานะ นี่เลย ก็ตาน้ำเป็นยังไงก็ สังเกตได้ครับทุกคน โอ้ยก้อนหิน นี่นะครับ คือบ่อตาน้ำ โอ้โห ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับผม โอ้ โห ขุดเรื่อยๆก็น้ำก็ผุดออกมาเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ โอ้โห ยิ่งกว่ารถแมคโครอีกนะ มือผม นะครับผมตอนนี้ก็ได้ขุด เอ่อบ่อตาน้ำเสร็จแล้วนะทุกคนนะ ทุกคนสังเกตดูตรงนี้น้ำมันจะไหลนะครับเห็นไหม นี่น้ำมันก็มาจากยอดภูเขานะครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมว่าดีที่สุดแล้วล่ะ ที่เราจะทำบ่อนะทุกคน เพราะว่าข้างบนเนี่ยเป็นหินเป็นหน้าผาเป็นชันเห็นไหม ไม่มีน้ำเลยนะทุกคน แล้วก็นู่นกระเป๋าเป้ผมเห็นไหมแล้วตรงนี้ก็มีแสงส่องลงมาด้วยนะครับทุกคน ก็ทีแรกว่าจะทำที่พักตรงนี้ทุกคน แต่เปลี่ยนแล้วล่ะผมว่าจะพันเปลี่ยนมาทำเป็นช่วงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้มีน้ำใช้จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงตักน้ำนี่เขาเดินลงมาก็ตักน้ำได้นะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะรับมีดก่อนทุกคน เราเตรียมทำสะพานน้ำทุกคนนะสะพานน้ำเอาไว้ใช้สอยใช้สอยนะทุกคนนะ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมมารับมีดก่อนทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวไปตัดไม้ไผ่มาทำสะพานน้ำกันนะทุกคนก็หน้าตาเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับผม แล้วก็ผมเดี๋ยวก็มารับมีดนะทุกคน แล้วก็ผมก็เดี๋ยวผมก็จะรับมีดแล้วนะ โอ้เลื่อยก็ไม่คมแล้วเหรอ จ๊ะ ครับผมตอนนี้ก็ ทำไม้ได้แล้วนะ แต่เราต้องผ่า ข้อต่อ นะเป็นเป็นรอยต่อระหว่างบ้องบ้องออกนะครับผม นะมันก็จะกลายเป็นสะพานน้ำ ที่ เสร็จสมบูรณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคน นี่ นี่ผมก็กำลังจะฟันออกนะ ก็เอามันออกนะครับผม ไม่ให้มันน้ำไหลเป็นแอ่งกระทะ นะครับ นะครับผมตอนนี้ผมก็ฟันเอ่อรอยข้อต่อเป็นบ้องไม้ไผ่ออกเสร็จแล้วนะทุกคนนะ เขาก็จะเป็นทางเรียบเป็นทางเดียวกันเห็นไหมถึงนู่นเลยนะครับผม นี่ ก็จุดนี้ก็ ถ้าเป็นเอ่อสะพานไม้ไผ่ของน้ำเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเหลือแต่ว่าเรานะครับผมนะต้องเอา เอ่อนะครับมาวางแล้วก็ให้น้ำมันไหลแล้วก็กรองน้ำนะครับผม นะทุกคน โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เพื่อไม่เสียเวลารีบทำดีกว่านะครับผม ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอน ที่เราต้องเรียงไม้นะ ก็ต้องเรียงให้มั่นคงนะครับ ฝั่งข้างล่างนี่ต้องต่ำนะต้องต่ำกว่าข้างบน เราก็วางไม้แล้วก็เราก็ดึงหินออกนะครับผมนะ พวกก้อนหิน ที่เป็นอุปสรรค นี่ โอเค ก็จะเป็นสะพานไม้ นะครับผมที่เป็นน้ำข้างล่างนี่ต้องลองนิดหนึ่งนะฮะ เพื่อไม่ให้มันยุบลงไปเยอะมัน มันอะไรเนี่ย มันกระดกนะฮะ ตรงนี้ก็มีรากไม้อีก โอเคดึงออกก่อนนะ โอเค นะครับผม ตอนนี้เราก็เปิด ประตูน้ำเลยฮะ เราจะเปิดประตูน้ำ ตรงนี้นะ นี่ แล้วก็เราก็จะเอาดิน หรือว่าพวก เศษทรายเนี่ยครับผมเล็กๆหน่อย ปิดข้างๆนะครับผม นี่ ปิดนะฮะไม่ให้เพื่อป้องกันน้ำมันไหลออกเยอะหน่อยทุกคน ให้ป้องกันไม่ให้น้ำออกข้างๆซอกตามซอกหินเยอะให้มันออกตรงนี้เยอะที่สุดนะครับผมนะ หาดินทราย กว่าจะได้ทานน้ำก็ต้องใช้เวลาอีกสักพักนะผมนะเพราะว่า น้ำมันขุ่น เออ นี่เลย นี่คือสะพานน้ำนะครับผมเป็น วิถีชีวิตสมัยก่อนนะ ที่คนที่อยู่ป่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับผมใช้กัน เราต้องให้เรียบเรียบตรงนี้ เดี๋ยวน้ำมันไม่ออกนะ ตอนนี้เสียงน้ำไหลดังจอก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 เลยนะ ก็เขี่ยขี้พวกเศษขยะออกไป เดี๋ยวผมเนี่ยจะหาหินเล็กๆนะ เอาไว้วาง นะครับผมนะกองน้ำตรงนี้หน่อย หินเล็กๆนะครับผมกองพวกเศษขยะนะ ต้องกองตรงนี้ กองตรงนี้เลยดีกว่า เอาก้อนหินนะ กองพวกเศษขยะหน่อยครับ ทำตัวกองน้ำนิดนึง หินก็ต้องหาลูกที่แบบใหญ่หน่อยนะทุกคน ค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพราะว่า ถ้าเล็กๆเนี่ยมากไปเดี๋ยวมันจะไปตันเอา โอเคครับผมตอนนี้ก็บ่อตาน้ำของเรานะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนเห็นไหม น้ำเริ่มไหลนะครับผมก็เริ่มใส ก็สิ่งที่ผมทำไว้เนี่ยครับผมนะเพื่อเอาไว้ใช้เอาไว้ดื่มนะครับทุกคนเพราะว่า สิ่งสำคัญที่สุดนะในการเข้าป่าก็คือแหล่งน้ำนะครับทุกคน นี่ กลายเป็นน้ำตก เล็กๆตรงนี้นะครับผมนะ นี่ตรงนี้ครับ นะครับ เห็นไหม นี่เลยนี่ครับ น้ำตกเล็กๆตรงนี้เลยทุกคนจริงๆเนี่ยผมต้องทำตรงนี้นะ ดูจากมุมแล้วนะครับผม แต่ว่ารูหินมันเยอะไงทุกคนก็เลยต้องทำข้างบน นะครับนี่ ก็ต้องไว้สักพักนะทุกคนเป็นชั่วโมงอ่ะไม่สักพักแบบเป็นชั่วโมงนะครับผม กว่าจะทานได้นะ ต้องรอให้น้ำมันใสนะครับผมนะ นี่เลย โอเคเดี๋ยวผมนั่งพักสักพักหนึ่ง แล้วก็ไปเตรียม แล้วก็จะเตรียมไปตัดไม้นะครับทุกคนนะ ทำที่พักต่อนะครับ แตกแล้ว นะครับผมตอนนี้ก็ได้นั่งพักจนหายเหนื่อยแล้วนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะไปตัดไม้ไผ่เตรียมมาทำที่พักกลางป่าของเรานะครับ วันนี้นะครับทุกคนนะ ก็มาดูกันว่าจะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ ก็มารุ้นไปด้วยกันนะครับทุกคนนะ ก็คาดว่าวันเดียวนี้ไม่น่าจะเสร็จเพราะว่าการทำคนเดียวนะครับ ทุกคนนะ ก็รอดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมนะว่าถ้าเสร็จแล้วหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะครับผม อ่ะตอนนี้ผมก็พร้อมอาวุธพร้อมเครื่องมือพร้อมครับผม มาตัดไม้กันครับ นะครับผมตอนนี้เนี่ยอุปสรรคของเรานะครับผมก็คือ ต้นไผ่เนี่ยต้นเล็กหายากมากทุกคนอันนี้ต้นเล็กพอดีพอดี นี่คือพวกต้นใหญ่ทุกคนนะดูดิ ดูมีดกับ ดูมีดนะครับผมกับต้น ต้นไผ่นะไผ่พวกนี้เป็นไผ่ดำไผ่ดงนะครับผมไผ่ดำดงนะทุกคน มันจะขึ้นในเขตป่าดิบชื้นมันจะต้นใหญ่มาก นี่ทุกคนดูดิ ใหญ่มากนะ แล้วก็อุปสรรคอย่างหนึ่งคือเราต้องดูบนยอดด้วยว่ามันไม่เกี่ยวกับกิ่งอื่นนะทุกคนนะ ไม่งั้นเราตัดมาแล้วเราใช้ไม่ได้นะครับผมนะ นะครับผม โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้จะตัดก่อนนะทุกคนก็ดูยอดไว้เสร็จแล้วนะครับผม